สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ค่ะวันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะให้นักเรียนทุกคนพูดตามคุณครูก่อนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ปาป่าป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า ปาป่าป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า เด็กๆพูดได้หรือยังคะ อ่าทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆพูดไปพร้อมกับคุณครูนะคะเราจะพูดพร้อมกัน โอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม ปา ป่า เก่งมากค่ะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆจับคู่กับเพื่อนอ่ะหันหน้าเข้าหาเพื่อนค่ะ จับคู่กัน อ่ะเราจะท่องคำคล้องจองสระอาปาป้าไปพร้อมกันหันหน้าจับคู่กับเพื่อนลูก หันหน้าจับคู่กับเพื่อน อ่ะเราจะท่องเราจะท่องคำคล้องจองแล้วก็ทำท่าประกอบไปด้วยอ่ะอย่างนี้นะคะปรบมือตัวเองแล้วก็แปะมือเพื่อนอ่ะตบแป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 ะอ่ะ เด็กๆทุกคนทำได้แล้วใช่ไหมคะ อ้าว ทำท่าทางประกอบคำคล้องจองท่องคำคล้องจองไปพร้อมแล้วก็ปรบมือเตรียม หนึ่งสองสามปาป่า เพิ่มจังหวะให้มันเร็วขึ้นหนึ่งสองสาม ทีนี้เราจะเปลี่ยนท่า ตบสลับ กับมือเพื่อนไหนลองทำเหมือนคุณครูกันค่ะ อ่าเร็วๆได้ไหมคะ อ่าพร้อมหรือยังเตรียมถ้าพร้อมแล้วเตรียมหนึ่งสองสาม เพิ่มจังหวะหนึ่งสองสาม เก่งมากเยี่ยมให้ตัวเองค่ะหนึ่งสองสาม หันหน้ามาทางคุณครูค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านคำคล้องจองสระอาที่คุณครูเตรียมมาในวันนี้อ่าหันหน้ามาทางคุณครูนะคะอ่านตามคุณครูทุกคนนะคะ สระอา เจ้าอาเจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง อีกหนึ่งรอบนะคะ เจ้าอาเจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ เจ้าอาเจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง เด็กๆจำได้หรือยังคะ
จำได้แล้ว
อ่ะคุณครูจะเปลี่ยนนะ คุณครูจะเป็นคนชี้และให้เด็กๆอ่านพร้อมไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเจ้า เก่งมากค่ะ เยี่ยมให้ตัวเองหนึ่งสอง อ่ะเยี่ยมให้เพื่อนด้วยหนึ่งสอง เก่งทุกคนเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้ใครคะที่จะเป็นอาสาสมัครออกมาชี้แทนคุณครู มีใครอยากออกมาไหมคะ โอ้หลายคนเลย อ่ะไหนน้องมิวอ่ะให้น้องมิวก่อนเนาะอ่ะน้องมิวออกมาชี้แทนคุณครูนะคะ ให้เพื่อนเป็นเปลี่ยนคุณครูจะเปลี่ยนเพื่อนเป็นคนชี้ แล้วเด็กๆก็อ่านนะคะ อ่านพร้อมกันกับคุณครูนี่แหละอ่ะหนึ่งสองสาม
เจ้าอาเจ้าอา หน้า ตา งอ คล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีใครอยากออกมาอีกยิงอ่ามาอดออมมาลูก อ่าพร้อมกันนะคะ อ่าเด็กๆหนึ่งสองสาม
เจ้าอาเจ้าอา หน้าตาหักงอ คล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เย้เก่งมาก เก่งทุกคนเลย จากคำคล้องจองที่คุณครูพาเด็กๆอ่าน สระอา หน้าตาของสระอาที่เราอ่านจากคำคล้องจองข้างหลังนี้ หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ใครบอกได้
คล้ายกับขอ
อะไรนะคะ คล้ายกับตะขอตัวมันจะเป็นยังไงคะ
ตัวตรง
ตัวตรงสระอาหน้าตามันจะเป็นคล้ายๆกับตะขอใช่ไหมคะ ตัวตรง หน้า หน้าตาหักงอ คล้ายๆตะขอหน้างอตัว
โต
ไหนเด็กๆเขียนสระอาในในอากาศพร้อมกัน ไหนชูมือขึ้นคุณครูไม่เห็นมือเลย อ่ะ สระ อาไหนพูดตามก่อนอา อา สระอาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียงยาว
เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียงยาว
เสียงยาวค่ะ เราออกเสียงนักเรียนสังเกตดูสระอามันจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังคะ
หลัง ข้างหลัง
อยู่ตรงไหนคะ
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังพยัญชนะสระอามันจะตามอยู่ข้างหลังพยัญชนะตลอดเลย แล้วมันจะออกเสียงว่าอาคออา
อา
อ่าไหนคุณครูพาสะกดจออา
จา
อ่ะชออา อ่าเด็กๆสะกดเป็นหรือยังคะ ไหนลองอีกหนึ่งตัวอ่ะเด็กๆสะกดเองหนึ่งสองสาม
ตออา
อ่าดังๆพร้อมกันลูก
ดอ
อ่ะอีกตัวหันหน้ามาค่ะ หลังจากที่คุณครูพาเด็กๆผสมคำสระอาแล้ว เด็กๆสงสัยไหมว่า สระอานี่คุณครูเอามาจากไหน
ทำทำเอง
ใครทำ
ครู
คุณครูทำแต่วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆ ประดิษฐ์ไม้ไอศครีมสระอานี้เหมือนคุณครูเด็กๆทำเป็นไหมคะ
ทำเอง
ทำเป็นไหมคะ
ทำเป็น
อ่าก่อนอื่นเลยคุณครูแนะนำอุปกรณ์ก่อนครูจะให้เด็กๆลงมือประดิษฐ์ไม้ไอศครีมสระอาของตัวเอง ถ้าเด็กๆทำเสร็จเด็กๆจะได้แบบนี้แหละ อุปกรณ์ของเราจะมี
เขาจะเอาไม้กวาด
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
กระดาษ
กระดาษ
กระดาษแข็ง
แล้วก็ใช้อะไรคะกระดาษแล้วก็
ดินสอ
ดินสอแล้วก็ใช้
วาดตัวสระอาขึ้นมา
ใช้อะไรคะ
ไม้ไอติม
แล้วก็ใช้
กาว
เสร็จแล้วคุณครูมีกระดาษแบบนี้มาให้ทำยังไงมันถึงจะเป็นแบบนี้ล่ะ
ตัด
ทำยังไงคะ
ตัด
ตัดอะไร
ตัดแล้วก็วาดรูป
ตัดอะไรคะ
วาดแล้วก็ตัด
วาดวาดรูปสระอาแล้วก็ตัดกระดาษ
แล้วก็ระบายสีเข้าไป
แล้วก็ระบายสีพอระบายสีเสร็จทำยังไงถึงจะถือได้แบบนี้
เอาไม้เอาเอากาวไปติด
เอากาวไปติด
แล้วก็เอาไม้ไอติมไปใส่
อ๋อกาวไปติดด้านหลังแล้วก็เอาแล้วก็เอาไม้ไอติมไปใส่ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้คุณครูคุณครูเตรียมสระอามาให้แล้ว ได้ทุกคนเลยสระอามา สิ่งที่เด็กๆต้องทำก็คือทำอะไรคะ วาดรูปตกแต่งลงไปสระอาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นผลงานของนักเรียนเอง นักเรียนชอบรูปอะไรวาดรูปตกแต่งลงไปแล้วก็ระบายสี แล้วก็ติดลงไปเดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ให้เป็นกลุ่ม ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนแยกย้ายกันเป็นกลุ่มนะคะ นักเรียนเข้าใจวิธีการทำแล้วใช่ไหมคะ ทำถูกไหมถ้าคุณครูปล่อยให้ทำเองทำถูกไหมคะ ทำถูกนะอ่ะ ทบทวนก่อนก่อนที่จะไปทำขั้นที่หนึ่งคือ
ตัดกระดาษ
กระดาษไม่ต้องตัดคุณครูตัดให้แล้วนี่เรียบร้อยแล้วกระดาษแผ่นนี้คุณครูตัดให้แล้วเด็กๆต้องลงมือทำอะไรคะ
วาดรูป
วาดรูปเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ระบา
ระบายสีแล้วก็
ใส่ไม้
ทำอะไรคะ
ใส่ไม้
ติดกาวเอาไม้ติดกาวลงไป
แล้วก็เอาไม้ใส่
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่าถ้าเข้าใจแล้วคุณครูจะให้จับกลุ่มนะคะกลุ่มละ สี่ถึงห้า คนแล้วเราจะเริ่มลงมือประดิษฐ์ไม้ไอศครีมสระอาอ่าเด็กๆลุกขึ้นค่ะไม่มีเสียงจับกลุ่มค่ะกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน เดินเดินไปหาอุปกรณ์แล้วก็ลงมือทำได้เลย อ่ะกลุ่มไหนได้แล้วลงมือทำได้เลยนะคะ
เขาก็จะวาดรูปไฟ ไฟ
วาดสวยๆชอบชอบเด็กๆชอบรูปอะไรเด็กๆก็วาดตกแต่งลงไปเลยมันเป็นสระอาของเรา พอเรามีสระอาเป็นของตัวเองแล้วใช่เราก็ไปเจอพยัญชนะตัวไหนเราก็ไปสะกดได้เลยเอาสระอาของเรานี่ไปผสมได้เลยคุณครูให้กลับบ้านเลยคนละหนึ่งตัว ชูสระอาขึ้นค่ะทีนี้เด็กๆเสร็จหรือยังคะไหนสระอาเสร็จหรือยังให้คุณครูดูหน่อย อาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆประดิษฐ์ไม้ไอศครีมสระอาเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนมีคนละหนึ่งไม้ต่อไปคุณครูจะให้เด็กใช้สระอาของตัวเองผสมคำกับพยัญชนะนะคะคุณครูจะวางพยัญชนะไว้ตรงกลางวงกลมแล้วให้เด็กๆออกมาหยิบพยัญชนะที่ตัวเองชอบหนึ่งตัวแล้วนำกลับไปยืนอยู่ที่ตัวเองแล้วก็ผสมคำอ่านออกเสียงให้เพื่อนฟังนะคะเพื่อนก็จะอ่านตามเสียงดังฟังชัดนะคะวางพยัญชนะก่อนสมมุติว่าคุณครูเป็นนักเรียนนะคะคุณครูก็มี สระอาเป็นของคุณครูเองมีเด็กหญิงอุ้มนี่มีสระอาเป็นของตัวเองเด็กหญิงอุ้มก็จะลุกขึ้นไป ตึ๊ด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 เลือกชอบตัวไหนนะเด็กหญิงอุ้มชอบตัวนี้ก็จะหยิบมาหนึ่งตัว เด็กหญิงอุ้มก็จะเดินกลับมาช้าๆไม่ได้รีบนะคะเด็กหญิงอุ้มก็จะดูสระอาน่ะมันวางอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่
มันต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลัง
มันต้องอยู่ข้างหลังพยัญชนะทุกครั้งเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กหญิงอุ้มวางแบบนี้เสร็จอ่านได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ผิดไหมคะนี่ ผิดอ่าเพราะฉะนั้นเด็กหญิงอุ้มต้องสลับช้าๆและเด็กหญิงอุ้มก็จะพาเพื่อนอ่านแบบนี้ คออาค่ะ เพื่อนก็จะอ่านตามเสียงดังฟังชัดทุกคนเลยเอาใหม่นะคะคออาค่ะ แบบนี้เข้าใจไหมคะ อ่ะตบมือให้เด็กหญิงอุ้มหน่อยค่ะ อ่าเด็กหญิงอุ้มสาธิตให้ดู อ่ะต่อไปคุณครูจะเริ่มจาก เด็กหญิงน้องเบสก่อนแล้วจะวนไปทางขวามือนะคะเริ่มที่น้องเบสใช้สระอาของตัวเองนะคะอ่าเชิญค่ะ เราจะฟังเพื่อนนะคะแล้วเราจะออกเสียงตามเพื่อนเสียงดังฟังชัด เราจะรอเพื่อนนะคะแล้วเราก็จะออกเสียงพร้อมเพื่อน
บออาบา
อีกหนึ่งรอบค่ะ
บออาบา
ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ถูก
ไม่ถูก
ทางนี้บอสนี่ทางนี้ แบบนี้บอส
ถูกหรือยังคะ
ถูกแล้ว
เพื่อนเพื่อนดูให้เพื่อนหน่อยถูกหรือยังคะ
ถูกแล้ว
ถูกไหมลูกเพิ่มถูกไหม
ถูก
ถูกครับอ่ะดูเพื่อนอ่ะสะกดลูก
งออางางอ
หนึ่งรอบ
งออางา
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
สออาสาสออาสาสออาสา
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ นะคะ อ่ะกิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูมี จานกระดาษที่เขียนคำศัพท์ไว้เต็มเลยคุณครูติดไว้ตรงนี้คุณครูจะสุ่มตัวแทนเพื่อนออกมามาเลือกคำ ที่ผสมด้วยสระ
อา
อาคำไหนไม่ใช่ไม่ต้อง
ไม่
หยิบนะคะไม่ต้องหยิบมีใครอยากออกมาบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยวคุณครูจำไว้ก่อนโอเคเอามือลงเดี๋ยวคุณครูจะเลือกออกมาทีละคนนะคะ
สอง
เลือกหันหน้าไปหาเพื่อน
อุ้ยเหลือหนึ่งแล้ว
อ่าถูกไหมคะ
ถูก
ถูกไหมเอ่ย ลองสะกดพร้อมกันดังๆค่ะ
ก็
อีกหนึ่งรอบค่ะ เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยเยี่ยมด้วย
ไอ้ยิงก็อยากได้
อุ้ยมีแต่คนอยากออกมาเต็มเลยอ่ะยิงมา
คราวนี้เหลือปื้มปื้มได้
อ่าหันหน้าไปถูกไหมลูก
ถูก
สะกดพร้อมกันดังๆ อีกหนึ่งรอบ เก่งมากเลยมีแต่คนเก่งๆปรบมือให้เพื่อนค่ะ หนึ่งสองสามเยี่ยม
หมดแล้วเยี่ยม
หมดแล้วที่เหลือนี้ใช่สระอาไหมคะ ไม่ใช่แล้วนักเรียนรู้จักไหมว่าเป็นสระอะไร แบบนี้นี่สระอะไร
สระอา
สระอาเด็กๆสะกดได้ไหมคะ ไหนลองสะกดให้ครูฟังสิ วันนี้เด็กๆได้ความรู้เรื่องสระอาแล้วเราก็ จบนะคะแม่บอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูขอบคุณค่ะคุณครู
บาย
จบแล้ว